หลายคนหลายฝ่ายได้มองและเฝ้าดูวิทยาลัยวิชาการศึกษาด้วยความสนใจว่า จะไปทิศทางใด จะไปรอดหรือไม่ แต่ศาสตราจารย์ dr.sarot บัวศรีก็ได้บริหารและนำนาวาแห่งสถาบันวิชาการศึกษา ไปด้วยความสง่างามติพจน์ที่ท่านให้ไว้ว่า นักศึกษาทุกคน มีความรู้ประดุจนักปราชญ์ และมีความประพฤติประดุจผู้ทรงศีล
ท่านสอนอย่างไรท่านก็ปฏิบัติตนอย่างนั้น ท่านสอนให้ครูเป็นผู้ที่มีความรู้ดีมีความประพฤติดี ควบคู่กันไปด้วย ท่านก็ปฏิบัติตน เป็นผู้แสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ขณะเดียวกันก็ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีของครู
ท่านอาจารย์สาโรชเนี่ยท่านก็มีอุดมการณ์ของท่านว่า คนที่จะมาเป็นครูเนี่ยจะต้องได้รับการอบรมบ่มนิสัย พูดง่ายๆว่าอยู่ในสายตาหรืออยู่ในการอบรมเนี่ยตลอดวัน อยู่ใน การอบรมของครูบาอาจารย์เนี่ยตลอดวัน หมายความว่าตื่นเช้ามาท่านก็ยังเคยพูดบอกว่า ท่านนะไม่ประสงค์ที่จะให้ พวกที่จะไปเป็นครูต่อไปข้างหน้าเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาถือแปรงสีฟันอันหนึ่งแล้วมายิงฟัน <laughs> มายิงฟันแปรงฟันอยู่ข้างตึกหรืออะไรทำนองนั้นน่ะ
ถ้ามีอะไรสำคัญนะ จะไปเขียน ด้วยดินสอแดงตัวโตๆวันนี้ด้วยดินสอตัวแดงนะ แล้วพรุ่งนี้ใช้แท่งเดียวกันนั่นแหละสีน้ำเงิน ดินสอสีมันมีสองข้างสีแดงกับสีน้ำเงินวันนี้สีแดงนะ กดสามบรรทัดไม่เกินนั้นอ่ะสองบรรทัด วันพรุ่งนี้ข้อเตือนใจสีน้ำเงินแล้วเขียนชื่อทุกครั้งนะสาโรจน์ bousri เป็นลายเซ็นทุกครั้งนี่คือสิ่งซึ่ง เราคิดต่อมาว่าเอ๊ะเนี่ยลักษณะครู
ตึกสามเนี่ย ถ้าเดินมาจากตึกไข่ดาวตึกอเนกประสงค์เนี่ยอยู่ซ้ายมือเนี่ยมันจะมีกระจกอยู่บานหนึ่งนะคะ เต็มตัวเลยค่ะ แล้วก็พวกผู้หญิงเนี่ย <laughs> ก็จะชอบไปส่องกระจกตรงนั้นนะคะ แล้วก็ เราก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ไปส่องกระจกตรงนั้นแล้วท่านจะเขียนไว้ที่กระจกเลยท่านก็บอกว่า คนอื่นเขาเรียนหนังสือกันแล้วท่านล่ะ <laughs> เพราะ พอเราอ่าน ว่าแล้วท่านล่ะเราก็รีบไปเรียนหนังสือ นี่ค่ะคือท่านมีอะไรนิดๆหน่อยๆเหมือนกับว่าท่านตามไปสอนเราอยู่ตลอดเวลา
ท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตาแล้วก็ มุ่งหมายที่จะให้ นักศึกษาของท่านเนี่ย เป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างจริงจัง เวลาที่ท่านเข้ามาพบลูกศิษย์แต่ละชั้นแต่ละท่านเนี่ยท่านจะพูดถึงว่า คนเรานั้นจะต้องศึกษาตลอดชีวิตไม่มีเวลาที่จะหยุดนิ่งได้ในเรื่องของการศึกษา
เวลาท่านสอนหนังสือ เวลาท่านสอนไปแล้วเนี่ย ท่านจะย้ำตรงไหนท่านจะเปรียบเทียบ ให้เห็นภาพเลย หรือเวลาท่านอบรมอะไรท่านจะเปรียบเทียบว่าอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำอย่างนี้ซึ่งดูแล้วประดุจจะอย่างนั้นประดุจจะอย่างนี้ ท่านอบรมพวกเราว่าแต่งตัวให้เรียบร้อย ไม่พับแขนเสื้อ ท่านก็บอกว่าจงเสื้อแขนยาวเนี่ย ก็ต้องปล่อยให้ยาวอย่าไปพับ แหมไปพับกลมมองดูประดุจจะขนมโดนัท แหมเราก็มองเห็นว่ามันกลมเหลือเกิน
ศาสตราจารย์ dr.sarot Bousri เป็นผู้ใฝ่ใจศึกษาในเรื่องธรรมะอย่างแตกฉาน ได้ริเริ่มนำเอาพุทธปรัชญามาเรียงร้อยถ้อยคำให้เป็นปรัชญาการศึกษาไทย โดยมีวัตถุประสงค์ให้การศึกษาทั้งกระบวนการมีรากฐานสัมพันธ์กับพุทธศาสนา
ท่านมาแล้วท่านก็ลงสรุปแล้วก็ประกาศว่า วิธีทางพุทธศาสนา ของเราเนี่ย เป็นวิธีการเรียนที่ถูกต้องที่สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักธรรมะ แล้วก็การเรียน ตามวิธีพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวิธีที่ถูกต้อง เพราะนั้นท่านก็ประกาศ ว่าเป็นคนแรก
ศาสตราจารย์ dr.sarot Bousri เป็นครูที่มีน้ำใจเป็นประชาธิปไตย และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยแก่ลูกศิษย์อยู่เสมอ
การทำงานร่วมกัน ตามระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆของท่านศาสตราจารย์ดร.สาโรช บัวศรีนั้น ได้แก่ ประการแรกหากมีคารวะธรรม ประการที่สองใช้ปัญญาธรรมเป็นข้อยุติในการแก้ปัญหาต่างๆและประการที่สามคือทำงานร่วมกันด้วยหลักสามัคคีธรรมครับ
เรื่องของประชาธิปไตยในโรงเรียนก็ถือว่าท่านเป็นคนเริ่มเป็นคนแรกนะท่านได้นำมา เรียกว่านำมา ให้เกิดการปฏิบัตินั่นก็คือมีการตั้งองค์การ นิสิตขึ้นในหน่วยวิชาการศึกษา มีการเลือกตั้งนายกองค์การ นิสิต ปีแรกปี 2498 นะ อันนี้ผม ก็ เห็นว่าเป็นเรื่องที่ท่านเริ่มนำเอาความคิดในเรื่องของประชาธิปไตยเข้ามาใช้ในระบบการศึกษา
นักพรตผู้ประพฤติสมปากสอน เป็นสิ่งประเสริฐสุนทรควรอภิวาท ซึ่งข้อประพฤติของครูท่านนี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเป็นที่ประทับใจศิษยานุศิษย์ ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายที่รู้จักคุ้นเคย และคนเหล่านี้ ต่างเห็นตรงกันว่า ท่านคือ ปราชญ์ผู้มีคุณธรรมสูงประดุจผู้ทรงศีล ผู้จุดประทีปส่องสว่างให้แก่วิชาชีพครู
ประชาไม่เคยเก่งกล้า เรียนเล่นเป็นดาราเด่นลอยฟ้าวิทยาลัยไทย